สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชิมผัดไทยที่บอกว่าอร่อยที่สุดในโลกนะครับ เพื่อน request มานะครับ บ้านสวนริมคลองนะครับ ขายผัดไทยอร่อยมากนะ ตั้งอยู่อำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับ พิกัดใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมบรรยากาศร้านคือเขาดีมากเลยนะครับ ที่ทุกคนเห็นสบายตานะครับ มีห้องแอร์นะครับ ติดริมคลองนะครับ มีหลายโซนให้เลือกเลยนะครับ อยู่เส้นถนนเอเชียนะครับ เข้ามาในซอยลึกนิดนึง แต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ นี่ภายในร้านเขานะครับ มีเมนูอื่นๆอีกเยอะนะครับ มีพนักงานนะครับ นี่ผัดไทยเขาครับ ผมก็สั่งเป็นผัดไทยกุ้งแล้วก็มีปูโรยมานะครับ ชิมดูก็คือรสชาติเขาแบบ ทุกคนมันอร่อยคือไม่ต้องปรุงเลยก็ได้เลยนะครับ มีทั้งเปรี้ยวหวานเผ็ดอยู่ในตัวเลยครับ ราคานี่ก็ 80 บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ ได้ปูเน้นๆนี่ก็คือดี ใครอยากลองหรือผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะเข้ามาลองชิมของเขาได้เลยครับ อร่อยจริงครับ ตำบลขยายนะครับ แล้วก็อำเภอบางปะหันนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ เส้นถนนเอเชีย ขาออกนะครับ เข้ามาในซอยลึกนิดนึงครับ